สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านคืนสุดสยองกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นตอนอะไรไปดูกันเลย กำแพงสาปแช่ง แปะแปะ เย่เสร็จสักที มินโฮวาดรูปอีกแล้วเหรอ มับ ฝีมือดีนี่ งั้นพรุ่งนี้นายวาดกำแพงให้พวกเราด้วยล่ะ เอาขึ้นมา แควก โถโถขาดซะแล้ว คิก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 รูปวาดของฉัน พวกนายทำเกินไปแล้วนะ วันรุ่งขึ้น อย่างที่เคยบอกนะคะ ครูจะให้ทุกคนแบ่งกลุ่มกันวาดกำแพงในหมู่บ้านแยกย้ายกันไปวาดให้สุดฝีมือเลย ครับค่ะคุณครู พังจัดการแล้วสิมินโฮพรุ่งนี้ต้องเสร็จนะ แต่ฉันว่าคนเดียวไม่ไหวหรอก มันเรื่องของนายนี่ เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าพรุ่งนี้วาดไม่เสร็จนายคงรู้นะว่าจะเจออะไร แปะคืน สักวันพวกนายจะต้องได้รับโทษกระซึกกระซึกวันต่อมาฮะมินโฮประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเหรอครับ ที่เขาถูกรถชนเพราะ วาดกำแพงจนดึกดื่นใช่ไหม พวกเราวาดเสร็จแล้วเลยแยกย้ายกันกลับบ้านครับ ใช่แล้วครับ เจ้ามินโฮมาตายแบบนี้เกือบทำให้พวกเราแย่ ใครจะคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นล่ะ
กลืนน้ำลายด้วย
ดูนั่นสิวาดเสร็จแล้วจริงๆ ฝีมือไม่เลว รูปนี้เหมือนนายสองคนนะฮีเจคยูซอก จริงด้วยแฮะ เอ๊ะ ทำไมไม่มีรูปของฉันล่ะ เขาคงกลัวนายละมั้งมุนซู คิดคิดสัปดาห์ต่อมา รู้ข่าวหรือยัง คยูซอกตกหน้าผาตายตอนไปปีนเขาเมื่อวันหยุด ว่าไงนะ คงไม่ใช่มินโฮมาเอาตัวไปนะคยูซอกชอบแกล้งมินโฮนี่ ซุบซิบ เหลือแค่เราสองคนไม่สนุกเลย มีแต่คนคุยกันว่าเป็นคำสาปของมินโฮเหลวไหลนายเชื่อได้ยังไง แต่มัน เอ๊ะ ดูนั่นมีรอยกากบาทบนรูปคยูซอก ฮ่า ใครทำแบบนี้นะคำสาปของมินโฮ มินโฮวาดรูปฉันกับคยูซอก ตอนนี้คยูซอกตายแล้ว ฉันอาจเป็นรายต่อไป อย่าพูดจาเหลวไหลสิ นี่ต้องเป็นคำสาปแน่ๆ ตึกตึกตึกฮีเจ ระวัง เอียด ฮีเจตายไปอีกคน เป็นเพราะคำสาปของมินโฮหรือ ตึกตึก เราแกล้งเจ้านั่นบ่อยที่สุดแบบนี้มีหวัง เอ๊ะ ทำไมรูปของฮีเจถึงมีรอยกากบาทได้ล่ะ หรือว่าเป็นฝีมือของมินโฮที่ตายไปจริงๆ เดี๋ยวก่อน มีแต่รูปคยูซอกกับฮีเจไม่มีรูปของเรานี่ แสดงว่าเราจะไม่ตายผีเจ้ามินโฮคงกลัวแล้วล่ะสิ ฮ่าฮ่ากึก โอ้ย โครม ถังพวกนี้เกะกะชะมัดปัง เคลง เอ๊ะ มีรูปซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยหรือพัง นี่เรามีรูป นี่เรานี่มีรูปของเราด้วยเหรอ คลืนรอยกากบาทเวอมินโฮฉันขอโทษ ก็จบไปแล้วนะคะกับคืนสุดสยองบ๊ายบาย